สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าคุณสกลนคร Channel นะครับ มาที่บ่อลูกรังของธนกิจนะครับ หรือว่าเสี่ยสมชายนะครับ ดูความแรงครับ ตามหลังมาอยู่มาบ่ทันเมื่อกี้นะ <laughs> ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ตามน้ำหนักนะครับ อันนี้อีซูซุนะครับ FXZ นะครับ 360 นะครับ เพราะว่าเข้ามาอีกคันนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเอา F5 มาแทนนะครับ วันนี้ F6 น่าจะออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้ F6 น่าจะออกไปข้างนอกนะครับ เอา คันไม้เด้สัน
ฮะ
คันไม้เด้สัน
เขาย้ายไปแล้วครับ
เอาเราเอาไปใส่ ไปในเมืองบ่
คนหาไหนวะครับ
เอาไปในเมืองบ่
โอ้โหกันครับคนย้ายไปไหนวะ
ย้ายมือเช้านะหรือว่ามือคืนนะ ย้ายมือเช้านะบ่
ย้ายไปสร้างครับผมย้ายมาเพิ่งก็ไป
โอ้ว่าอยู่มาเมื่อวานไปเห็นคันใหม่มาวันนี้ไปเห็นคันเก่า
คันใหม่เขาย้ายไปแล้วครับ
ครับครับครับ เปลี่ยนคอโซ่ใหม่นะครับ น่าจะย้ายออกไปงานข้างนอกนะครับ อยู่บ่อเก่านะครับ เมื่อวานมาถ่าย มันไม่มีรถพ่วงนะครับ มาช้า ว่าจอดเข้าอู่นะครับ เมื่อวาน เห็นจอดเข้าอู่หนึ่งคันนะครับ หัวลากนะครับ นี่นะครับ พระเอกของเราครับมานะครับ FXZ นะครับ360นะครับ น่าจะวิ่งอยู่4พ่วงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่มา เดี๋ยวผมจะไปยืนฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นแมคโครด้วยครับ โอ้โหบ่อลูกรังลึกนะครับ บ่อลูกรังลึกมากเลยนะครับ ซื้อคันใหม่มาก็ไม่ใช่คันเก่ามีปัญหานะครับเพราะว่างานมันเยอะครับเลยต้องออกมาอีกหนึ่งคันนะครับ เสียแกงานเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ผมมาตอนเที่ยงนะครับเมื่อวานผมออกมาก็เกือบ4 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยววันที่1นี่ก็รู้เรื่องครับผมก็จะออกนะครับ <laughs> ถ้ามีบุญวาสนานะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ตามน้ำหนักนะครับ เพราะว่าวิ่งเป็นงานเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้วิ่งเข้าในเมืองนะครับถมที่แถว สี่แยกบายพาสสกลนครนะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมไปถ่ายให้ดูครั้งก่อนนะครับ บุงกีก็เลี้ยงลอกเลี้ยงร้องหาจาระบีแล้วนะครับ ได้ชมอีกคันนะครับเพราะว่า ไล่หลังนั้นกันมาติดๆเลยนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งพ่วงไม่รู้รุ่นไหนนะครับ น่าจะอีซูซุนี่แหละครับ โอ้โหบ่อลูกรัง ลึกมากเลยนะครับ ลูกรังสวยนะครับ ไป เสียงเพราะนะครับคันนี้ ทีมงานของเสียธนกิจนะครับ มาจากโคราชนะครับ มาอีกคันนึงนะครับนี่ครับ อีซูซุนะครับ FXZ นะครับ FXZ 360 นะครับ คันนี้ยังไม่แต่งท่อเท่าไหร่นะครับ วิ่งไกลนะครับ วิ่งไกลน่าจะไปกลับประมาณ น่าจะประมาณ70 โลครับไปกลับถ้าผมก็ไม่ทราบครับผมเดาเอานะครับ ว่าบ่อใหม่นี่ก็ ย้ายมาไกลกว่าประมาณ2 โลนะครับ เข้ามาลึกอีกนะครับ ตรงบ่อเก่าก็เก็บไว้ก่อนครับเพราะว่า มันเป็นที่โล่งนะครับเป็นที่แบบ ตักตอนฝนตกก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาก็เร่งจะทำนาด้วยนะครับเลยต้องมาขุดนะครับ ใส่ก็น่าจะประมาณ10 ตักแล้วครับ10 ตัก11 ตักนะครับ แต่ถ้าแบบ ได้ Next Gen นะครับมายืนบ่อนะครับก็จะโอเคหน่อยครับเพราะว่ามัน ชั่งน้ำหนักได้นะครับ ตัวแม่เต็มแล้วนะครับเหลือตัวลูกครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการยืนบ่อนะครับ ถ้าแบบ รถอยู่เท่ากันนะครับ รถแมคโครกับรถพ่วงหรือรถ10 ล้อนะครับ อยู่เท่ากันนะครับ มันก็จะเปลืองน้ำมันนะครับ ว่าบูมอาร์มได้ยกสูงนะครับ ไม่เหมือนบ่อดินลึกๆนะครับ ถ้าบ่อดินลึกๆ แล้วก็แมคโครอยู่ข้างบนนะครับ รถอยู่ข้างล่างนะครับวันนี้มันก็ รถแมคโครมันก็ยกไม่สูงนะครับ มันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็แล้วแต่หน้างานนะครับ มันก็ไม่ถึงกับกินมาก ไม่ถึงกับกินน้อยนะครับ ตักอุ้มๆนะครับ ก็จะได้เต็มเร็วนะครับ ดูชาวนาก็ดำนากันแล้วนะครับดูครับ เมื่อเช้าก็เหมือนฝนจะตกนะครับ มันมืดๆนะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ครับว่าจะออกมาหรือไม่ออกมาครับ น่าจะอีกหนึ่งบุ้งกีนะครับ ไปเลย ออกตัวสบายนะครับ ดูนะครับ ถ้าเอาหมดนี่นะครับ โอเคเลยนะครับบ่อลูกรังสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่มันจะลึกครับ เข้ามาลึกมากเลยครับ จากถนนใหญ่นะครับ ตักอยู่ที่แถวหนองลาดนะครับ อยู่บ้านหนองลาด โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ว่ารถ10 ล้อก็ยังไม่มานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เอาไว้ชมกันต่อคลิป2นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม